อืม หมักหมูแดงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวนี้ทำให้ลูกชายกินนะทุกคน ลองหั่นดูซิได้ไหมทุกคน น่าจะผ่านอยู่นะ อู้ น่ากินมาก ดู นี่ ได้อยู่ได้อยู่ฉ่ำเวอร์ อืม ฉ่ำอยู่นะทุกคน ได้อยู่นี่ อืม สวยงาม หั่นเสร็จเรียบร้อย หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ นี่อีกชิ้นหนึ่ง นี่มีสองชิ้น ทำกินสองคนแม่ลูก น่ากินจังเลย เอ น้ำจิ้มก็ง่ายๆทุกคน ต้มน้ำไป นี่เลย ใส่ แบบนี้เลยจ้ะ น้ำจิ้ม วันนี้ไม่ได้ทำ ทำแบบนี้ไปเลย นี่แล้วก็คนได้เลยทุกคน น้ำราดนะ เอาแบบง่ายๆ สูตรสำเร็จ คนไปเรื่อยๆก็เริ่มข้นนะทุกคนนี่ นี่ ชิมแล้วรสชาติโอเคได้เลยแหละ อืม ไปสะดวกเฮ็ดเองก็เฮ็ดไปสะดวกซื้อแบบซองมาเฮ็ดกันง่ายๆได้อทุกคน นี่ได้ข้าวมาแล้วทุกคน จับเข้าใส่เข้าไปเลยจ้า เต็มพิกัด นี่เบิง นี่ราดเข้าไปเลย ไข่ นี่น้ำราดทุกคน อ่ะยกมาลูกยกมา ยกมาเร็ว อืม ราดไปเลยจ้า แบบนี้ไปเลยช่ำๆ อ่ะลอง หมูเป็นไงมั่ง ดีไหม ร้อนไงทุกคน ซูมใกล้ๆอ่ะ ร้อน สดสดใหม่ๆ สุดยอดไหมลูก โอเคนะ เยี่ยม นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆทุกคนนี่ ง่ายๆนะจ๊ะ สไตล์แม่Teddy